คุกกี้แลนด์ช็อปเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้องคุกกี้แลนด์ช็อปโน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช็อปไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นทช eFootball mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจันต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ 5 กองหลังตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเพชรในตมที่ค่าพลังสวยแนะนำให้ใช้ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 31 ธันวาคม 2567 นะครับส่งท้ายปี 2025 นะครับก็จะมาแนะนำ 5 กองหลังเพชรในตมที่บอกเลยว่าค่าพลังโคตรสวยคนมองข้ามนะครับซึ่งแต่ละตัวผมคิดว่าพวกเราไม่เคยเล่นแน่นอนครับคลิปนี้ขอสัก300ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงนะครับช่วงสิ้นปี 2067 นะครับก็สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับโอเคครับไปดูตัวแรกครับตัวนี้หลายคนก็ใช้นะครับสำหรับสายเพนิโตมครับไปดูตัวแรกนะครับจากสโมสร พาลไมรัสจากลีกบราซิลส่งเข้าประกวดครับนักเตะคนนั้นก็คือกุตาโวโกเมสจากสโมสรพาลไมรัสครับไปดูค่าพลังของกุตาโวโกเมสนะครับดูค่าพลังจุดเด่นนะครับตัวนี้ก็คืออัพ auto เลยนะครับพี่น้องก็คืออัพ CC 84 นะครับดูค่าพลังจุดเด่นครับตัวนี้อัพ auto นะครับ ค่าพลัง defense นะครับดูค่าพลัง defensive awareness ครับอยู่ที่ 94 defensive engagement ครับ 93 tackling 92 aggression 98 นะครับลูกโหม่งนะครับ header ก็คือ 88 แต้มดีๆนะครับจัมป์สูงนะครับ 93 physical contact อยู่ที่ 89 นะครับตัวนี้ก็คือจุดเด่นแน่นอนครับ speed ช้านะครับเราต้อง วิ่งดักนะครับพี่น้องถ้าเราจะเล่นสายเพชรในตมนะครับที่ผมแนะนำนะครับโอเคครับถ้าใครอยากได้กุตาโวโกเมสครับตามผมมาทางนี้กดไปที่ Contact ครับ เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ Standard Player List ครับกดเข้าไป โอเคครับไปที่ฟิลเตอร์ครับ โอเคครับทีนี้ให้พวกเราเลือกที่ club team นะครับ แล้วเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา แล้วทีนี้ครับเลือกที่ลีกบราซิลดิวิชั่น1ครับกดเข้าไป เลื่อนหาครับ เลื่อนหาสโมสรนี้นะครับSE พาวไมรัสนะครับโอเคตัวนี้นะครับสโมสรตาสโมสรสีเขียวครับบอกเลยชุดสโมสรก็สวยนะครับสโมสรนี้โอเคกด done ไปนะครับ position ให้เลือกที่ตำแหน่ง CB ครับกด done ไปกด done ไปอีก ครั้งหนึ่งครับเราก็จะเห็นตัวนี้นะครับกุตาโวโกเมสครับราคาอยู่ที่ 51,000 GP ครับส่วนสูงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ 185เซนติเมตรครับถนัดเท้าขวานะครับ playing style ก็จะเป็น The Destroyer ครับพี่น้อง ดูการใช้สองเท้าครับอยู่ในเกณฑ์2เต็ม4นะครับดู skill ครับเป็นตัวหนึ่งที่ skill สวยเลยนะครับสำหรับสายเพชรในตมครับก็จะมี skill heading มี skill ยิงจุดโทษนะครับ penalty specialist ครับมี man marking blocker นะครับก็ไปเพิ่ม skill interception ให้นะครับมี aerial superiority นะครับ aquatic clearance captaincy แล้วก็ fighting spirit ครับถือว่า skill เกือบจะครบนะครับก็ไปเพิ่มแค่ skill interception ให้เขาครบเลยนะครับสำหรับ skill ของกองหลังนะครับจัดไปครับกุตาโวโกเมสครับ ไปดูตัวนี้ครับตัวใหม่ที่ผมแนะนำเลยนะครับพี่น้องจากสโมสรเซาเปาโลส่งเข้าประกวดนะครับส่วนสูงก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ นักเตะคนนั้นก็คือโรเบิร์ต อาโบเลดาจากสโมสรเซาเปาโลครับโอเคครับไปดูค่าพลังของโรเบิร์ต อาโบเลดานะครับดูครับค่าพลัง defense ครับพี่น้องตัวนี้ก็คืออัพ auto เหมือนกันนะครับไม่ได้ปรับแต่งค่าพลังใดๆนะครับก็อัพ 4 4 8 15 ครับดูค่าพลัง defense ครับโคตรสวยครับพี่น้อง defensive เอาไว้ครับอยู่ที่ 90 ครับ defensive engagement ครับ 92 tackling 93 ครับ aggression ครับ 96 เลยทีเดียวครับลูกโหม่งสวยด้วยนะครับ 83 speed ก็ถือว่ากลางๆนะครับ 72 ครับ jump อยู่ที่ 89 สูงเลยนะครับ physical contact อยู่ที่ 88 ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ ถ้าใครอยากได้โรเบิร์ต อาโบเลดาครับตามผมมาทางนี้กดไปที่ contact ครับ ไปที่ Standard Player List ครับเข้าไป เข้ามาตรงนี้นะครับ ไปที่ฟิลเตอร์ครับ แล้วก็เลือกครับทีม แล้วก็ให้เลือกที่ ทวีปเซาท์อเมริกาครับ เหมือนเดิมครับลีกบราซิลครับกดเข้าไป แล้วเลื่อนมาข้างล่างนะครับพี่น้อง หาสโมสรนี้นะครับเซาเปาโล FC ครับโอเคกด done ไป position เหมือนเดิมนะครับตำแหน่ง CB เหมือนเดิมกด done ไปอีก ครั้งหนึ่งครับเราก็จะเห็นโรเบิร์ตอาโบเลดาครับราคาอยู่ที่ 32,000 GP ครับส่วนสูงโอเคเลยครับ 187 เซนติเมตรครับ playing style ก็จะเป็น The Destroyer ครับไปดูกันใช้สองเท้าอยู่ในเกณฑ์2เต็ม4ครับแต่ skill จะน้อยไปหน่อยนะครับก็ไปเพิ่มให้แค่3 skill นะครับแนะนำแค่3 skill นะครับมันก็ skill ติดตัวของเขาก็จะมี heading aerial superiority แล้วก็ sliding tackle ก็ไปเพิ่ม3 skill เกมรับก็คือ man marking interception แล้วก็ blocker ก็ครบแล้วนะครับจัดไปครับโรเบิร์ตอาโบเรดาครับจากสโมสรเซาเปาโลครับไปดูตัวนี้ครับตัวนี้จาก ทีมชาติบราซิลเหมือนกันนะครับบอกเลย บราซิลส่งเข้าประกวดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ นักเตะคนนั้นก็คือนีโน่จากทีมชาติบราซิลครับไปดูค่าพลังของนีโน่นะครับพี่น้องสวยๆเลยครับดูการอัพก็อัพ auto เหมือนกันนะครับ 4 4 8 16 นะครับไม่ได้ปรับแต่งใดๆนะครับ ไปดูค่าพลัง defense ครับ defensive awareness ครับอยู่ที่ 91 ครับ defensive engagement ครับ 89 tackling 93 aggression ครับ 96 ครับลูกโหม่งครับอยู่ที่ 80 นะครับจำถือว่าโอเคเลยนะครับ 85 physical attack อยู่ที่ 91 นะครับสวยๆครับถ้าใครอยากได้นีโน่ครับตามผมมาทางนี้ก็ไปที่ contact ครับ โอเคครับไปที่ Standard Player List ครับกดเข้าไป ทีนี้ครับเลือกที่ฟิลเตอร์ครับ แล้วก็กด reset ไปก่อนครับเลือกที่ Nationality Region นะครับกดเข้าไป แล้วเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาครับ ตามหาลีก ทีมชาติบราซิลนะครับกด done ไป position เลือกที่ตำแหน่ง CB นะครับโอเคกด done ไปทีนี้ครับ Player Volume ตรงนะครับตรงนี้ให้เลือกที่นักเตะ3ดาวนะครับกด done ไปกด done ไปอีก ครั้งหนึ่งครับทีนี้ครับเลื่อนหาครับพี่น้อง เราก็จะเห็นนีโน่ครับราคาอยู่ที่ 32,000 GP นะครับไปดูนะครับส่วนสูงถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ188 เซนติเมตรครับ playing style ก็จะเป็น Build Up นะครับพี่น้อง มี AI Playing Style ด้วยครับตัวนี้คือลงบอล Expert โอ้ถือว่าโอเคเลยนะครับไปดูการใช้รองเท้าอยู่ในเกณฑ์2เต็ม4ครับ skill ก็จะมีอยู่3 skill นะครับ skill ติดตัวที่มี Interception Slicker นะครับแล้วก็กัปตันซีก็เพิ่ม skill เกมรับนิดหน่อยนะครับเพิ่ม Man Marking Blocker skill แย่งโหม่งหรือ skill Heading ก็ได้นะครับก็ครบแล้วนะครับสำหรับสายเพชรตมครับจัดไปครับนีโน่จากทีมชาติบราซิลครับ ไปดูตัวนี้ครับนี่ไปลีกสเปนกันบ้างครับพี่น้องจากสโมสรกิโรนาส่งเข้าประกวดนะครับนักเตะคนนั้นก็คือดาวิดโลเปสจากสโมสรกิโรนาครับไปดูค่าพลังของดาวิดโลเปสนะครับนี่สวยๆเลยครับ การอัพ auto นะครับ 4 4 85 ครับไปดูค่าพลัง defense ครับ defensive awareness ครับอยู่ที่ 91 defensive engagement ครับ 99 tackling 93 aggression ครับ 95 ลูกโหม่งครับ header 85 นะครับ jump อยู่ที่ 83 physical attack ครับอยู่ที่ 88 นะครับค่าพลังโคตรสวยเลยครับสำหรับดาวิดโลเปสถ้าใครอยากได้ดาวิดโลเปสครับตามผมมาทางนี้กดไปที่ Contact ครับ โอเคครับไปที่ Standard Player List ครับกดเข้าไป ทีนี้ครับเลือกที่ฟิลเตอร์ครับ กด reset ไปก่อนเลือกที่ club team ไปที่ทวีปยุโรป ทีนี้ครับตามหาลีกสเปนครับเข้าไป แล้วเลื่อนหาครับในสโมสรกิโรนาตรงนี้นะครับ โอเคกด done ไป position เลือกที่ตำแหน่ง CB นะครับกด done ไปกด done ไปอีก ครั้งหนึ่งครับเราก็จะเห็นดาวิดโลเปสครับราคาอยู่ที่ 32,000 GP นะครับ ส่วนสูง 183 เซนติเมตรนะครับ playing style ก็จะเป็น Build Up ครับสามารถเล่นได้ 3 ตำแหน่งเลยทีเดียวครับ แล้วก็ตัวนี้มี AI Playing Style นะครับ ก็คือ long ball Expert ครับ สวยๆเลย การใช้รองเท้าอยู่ในเกณฑ์2เต็ม4นะครับ skill ครับ ถือว่าเยอะเลยนะครับ ก็มี Heading นะครับ Interception Blocker ก็ไปเสริม Man Marking นะครับพี่น้อง แล้วก็ไปเพิ่ม Aerial Superiority แล้วก็ไปตรงนี้นะครับก็ครบแล้ว นอกนั้นก็ครบเลยนะครับ มี Sliding Tackle Captaincy แล้วก็มี Fighting Spirit ด้วยนะครับ จัดไปครับสำหรับดาวิดโรเปสครับพี่น้อง ไปดูฝั่งลีกอังกฤษกันบ้างครับ ตัวนี้บอกเลยตัวตึงนะครับ จากสโมสรไบรตันส่งเข้าประกวดครับ นักเตะคนนั้นก็คืออดัมเว็บเตอร์ จากสโมสรไบรตันครับไปดูค่าพลังของอดัมเว็บเตอร์นะครับพี่น้องตัวนี้ก็อัพ auto เหมือนกันครับ ดูครับก็อัพ CC 85 ครับ ดูค่าพลัง defense ครับ 91 นะครับDefensive Engagement ก็ 93เลยทีเดียวครับ Tackling 90 Aggression อยู่ที่ 90 Header ครับ 83 ครับ Speed ก็ถือว่าในเกณฑ์การครับ 71 jump อยู่ที่ 83 Physical Attack อยู่ที่ 88 นะครับ ถ้าใครอยากได้อดัมเว็บเตอร์ครับ ตามผมมาทางนี้กดที่ Contact ครับ โอเคครับ ไปที่ Standard Player List ครับกดเข้าไป ทีนี้ครับ กดฟิลเตอร์ครับ แล้วก็เลือกที่ club team ไปที่ทวีปยุโรป ตามหาครับลีกอังกฤษครับกดเข้าไป ทีนี้ครับเลื่อนหาครับ หาสโมสรนี้นะครับพี่น้องนี่สโมสรไบรตัน WB ครับกดดันไป position ตำแหน่งตรงนี้ก็คือ CB เหมือนเดิมครับ กดดันไปอีกครั้งหนึ่งครับนี่เราก็จะเห็นอดัมเว็บเตอร์ครับราคาอยู่ที่ 32,000 GP ครับส่วนสูงใช้ได้ทีเดียวครับ 190 เซนติเมตรครับ playing style build up ด้วยนะครับไปดู skill ครับก็ยังมีอยู่ 4 skill ครับ Heading Interception Blocker Aerial Superiority ก็ไปเพิ่มแค่ skill Man Marking ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับสำหรับอดัมเว็บเตอร์ครับจัดไปครับพี่น้อง โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ5เซนเตอร์แบ็กหรือ 5 ตำแหน่ง CB เพชรในตมที่ค่าพลังสวยแนะนำให้ใช้นะครับ ตัวที่ผมแนะนำมาก็จะมีตัวเก่า 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวใหม่อีก 4 ตัวนะครับที่ผมไปค้นหามาแล้วก็ลองเล่นมานะครับ ใครสายเพชรในตมนะครับเบื่อค่าพลังสูงๆทำ full เพชรในตม อยู่นะครับ ก็สามารถเลือก 5 ตัวนี้ได้นะครับเผื่อเอาไปเล่นขำๆใน rank นะครับโอเคครับถ้าใครอยากได้ตัวเพชรในตมตำแหน่งไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้รับชม ครบทุกคนแน่นอนครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจ หรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องไปด้วยด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ